โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผมอาร์ครับ นี่ผมก็จะมาแจ้งข่าวดีว่า ผมมีทำการแจก map Minecraft แล้วครับ map Minecraft ที่ผมจะสร้างขึ้นก็คือ map Minecraft แบบธรรมดา mod โปเกมอนนี่แหละครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนั่นเองครับ โดยผมจะไปหาวิธีทำลิงก์มานะฮะสำหรับใครที่ยังทำแบบไม่รู้ว่าผมนั้นโหลดไฟล์เกมมายังไงนั่นเองฮะ คือแบบบางคนก็อาจจะมั่วฮะ คืออาจจะไม่รู้ว่า เอ้ยพี่พี่ทำได้ไงอะทำไมผมทำไม่ได้ บางคนก็อาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นผมก็เลยไปหาวิธีแก้มาฮะ ก็คือผมจะไปหาวิธีลงมานั่นเองฮะ ก็คือวิธีลงว่าจะทำยังไง วิธีลงลิงก์นั่นเองครับ คือถ้าใครสนใจนั่นเองครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ